สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผมผมเนสนะครับอ่าก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแต่งตัวปืนลูกซอง ECHO กันนะครับว่าควรจะแต่งยังไงดีนะครับในซีซั่นที่สี่เนาะซึ่งการแต่งรูปแบบนี้นะใช้ได้ทั้งหมด เอ็ม พี แล้วก็ BR เลยนะครับผมซึ่งมันจะแต่งยังไงบ้างนั้นก็มาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ของชิ้นแรกเลยนะครับที่ผมแนะนำว่าควรจะต้องติดเลยนะฮะคือแมกกาซีนนะครับผม ผมแนะนำว่าให้ติดตั้ง Large Extended Mag D นะครับเพื่อที่จะบวกความจุแมกกาซีนมา สิบเจ็ด นัดนะครับผมเพราะว่าตัวปืน ECHO เดิมๆเนี่ยกระสุนมันค่อนข้างจะน้อยและยิงไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมด เอ็ม พี หรือ BR เนี่ยการติดแมกกาซีนอันนี้ไปนะครับจะทำให้คุณเนี่ยมีจังหวะในการยิงศัตรูได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมแม้ว่าคุณจะยิงพลาดไปแต่คุณก็ยังมีแม็กซีเออไม่ใช่แม้ว่าคุณจะยิงพลาดไปนะฮะแต่คุณก็มีกระสุนที่เพียงพอที่จะยิงใส่ศัตรูนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับโดยมีข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงเพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสองอย่างนี้เนี่ยผมบอกตรงว่าถ้าแลกกับความจุแมกกาซีนที่เพิ่มถึง สิบเจ็ด นัดนะครับผมผมบอกตรงว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้เล็งยิงอยู่แล้วด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสียตรงนี้ก็เลยไม่ได้ส่งผลกับเราเลยนะครับโอเคนะครับ ของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากแมกกาซีนนะจะเป็นในส่วนของเลเซอร์นะครับ เลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น เอ็ม ไอ พี Laser ห้า เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผมเพื่อที่ความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนะครับผมมันจะเพิ่มขึ้นมานั่นเองแล้วก็ลดความ delay เมื่อวิ่งยิงไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับความ delay เมื่อวิ่งยิงคืออะไรนะครับคือสมมติว่าเราวิ่งวิ่งอยู่นะฮะแล้วกดยิงเนี่ยมันจะชักปืนกลับมาได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับส่วนข้อเสียคือเห็นเลเซอร์ช่วยเล็งนะแต่ผมบอกตรงว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถึงจะเป็นใน BR เนี่ยเราจะใช้ shotgun ก็ต่อเมื่อที่เราจะเจอศัตรูใกล้ๆใช่ไหมฮะแล้วเราก็เปลี่ยนปืนมันเป็น shotgun แล้วยิงศัตรูเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลเซอร์ช่วยเล็งมัน ไม่ได้ส่งผลอะไรมากเลยนะครับคือยังไงก็ต้องเห็นตำแหน่งกันอยู่แล้วแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากเลเซอร์นะจะเป็นในส่วนของปากกระบอกนะครับ ปากกระบอกนะครับผมแนะนำเป็นโชคนะครับเพื่อที่หนึ่งเพิ่มระยะ damage มาแล้วก็สองคือเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงมาอีกด้วยนะฮะส่วนความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอันนี้ถือว่าแบบ เป็นกำไรติดมาแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้เล็งยิงอยู่แล้วเนาะโดยมีข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความ delay เมื่อวิ่งยิงนะครับผมมันจะเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดห้า เลยนะครับซึ่งความ delay เมื่อวิ่งยิงเนี่ยมันค่อนข้างจะส่งผลมากๆเลยนะครับสำหรับการเล่น shotgun นะซึ่งเรามีของที่จะมาช่วยในเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะแต่ผมขออธิบายเรื่องความเร็วเคลื่อนที่ก่อนนะครับที่ลดลงไปเยอะเนี่ยมันส่งผลอะไรมากไหมในโหมด เอ็ม พี นะครับมันจะส่งผลขึ้นมานิดหน่อยนะครับมันจะทำให้จังหวะในการเล่นของเรานะฮะมันจะต่อเนื่องน้อยลงนิดนึงนะครับผมแต่ว่าถ้าแลกกับข้อดีมันถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากๆเลยนะครับส่วนใน BR เนี่ยความเร็วเคลื่อนที่มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรามากอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราจะใช้ shotgun เนี่ยก็ต่อเมื่อจังหวะระยะใกล้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจมันเท่าไหร่เนาะเรื่องความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากปากกระบอกเนาะจะเป็นในส่วนของกริปหลังนะครับ Grip หลังผมแนะนำเป็น Stipple Grip Tape นะครับ เพื่อที่จะลดความ delay เมื่อวิ่งยิงเข้าไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ก็เรียกได้ว่าไปหักลบกับข้อเสียตะกี้เราก็ได้กำไรคืนมาอยู่ดีนะครับผม เจ็ดจุดห้า เนาะ ส่วนข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาเล็งยิงก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราไม่ได้เล็งยิงอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ข้อเสียคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมมันจะเพิ่มขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ แรงแนวตั้งแนวนอนเพิ่มขึ้นมาอย่างละ สามจุดสอง นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่ารับได้ไหมผมบอกตรงว่ารับได้นะครับ เพราะว่าเวลาเรายิงเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้กระสุนเยอะจนกว่าจะแบบกระสุนเด้งปึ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 ้งมากเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยแรงดิ่นแนวตั้งก็เลยไม่ได้ส่งผลกับเราเท่าไหร่นะส่วนแรงดิ่นแนวนอนเนี่ยกับ shotgun Echo เนี่ยผมบอกตรงว่าไม่มีผลอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นก็เลยไม่ต้องกังวลไปนะครับผมเรียกได้ว่าข้อเสียเนี่ยก็มีเพียงแค่แรงดิ่นแนวตั้งเพิ่มขึ้นมาเพียง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้นะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากคลิปหลังนะ อันนี้เนี่ยผมไปลองมาแล้วนะฮะ คือในโหมด เอ็ม พี เนี่ย ในเรื่องของเขาเรียกว่าระยะ damage นะครับ ถ้าสมมติเพิ่มขึ้นมา สามสิบ หรือ ยี่สิบ เนี่ย ในโหมด เอ็ม พี ผมบอกตรงว่ามันแทบไม่เห็นผลเลยนะฮะ โอกาสเห็นผลของมันเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าใน บี อาร์ เนี่ย ขออภัยฮะ แต่ว่าใน บี อาร์ เนี่ยผมแนะนำว่าให้ติด เอ็ม ไอ พี Extended Light Barrel ไปนะครับ เพราะบางทีในระยะใน บี อาร์ เนี่ยเราอาจจะมองพลาดไปได้นะครับ เพราะว่าเรามองจากด้านหลังใช่ไหม เพราะหลายคนน่าจะเล่นแบบมุมมองคนที่สามอยู่แล้วอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยจะทำให้ระยะคุณพลาดได้นะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ติดตั้ง เอ็ม ไอ พี Extended Light Barrel สำหรับคนที่ต้องการเล่น Echo ที่โหมด บี อาร์ นะครับแต่ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยไม่ได้จะเอาไปใช้ใน บี อาร์ ใช่ไหม ถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่ได้เอาไปใช้ใน บี อาร์ ผมแนะนำว่าให้เป็นในส่วนของ Perk นะครับ Perk นะครับผมแนะนำเป็น Speed Up Kill นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วหลังสังหารของเราให้สามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องชดเชยในเรื่องของความเร็วเคลื่อนที่ที่ลดลงไปเยอะนะครับผม แต่ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมคนไหนรู้สึกว่าแรงดีดแนวตั้งเนี่ยมันเยอะเกินไปก็ใต้ลำกล้องนะครับแล้วก็ให้ติดตั้ง Operator Force Grip ไปเลยนะครับผม อันนี้ก็จะสำหรับคนที่รู้สึกว่าแรงดีดแนวตั้งมันสูงเกินไปนะ คือปืนมันเด้งเกินไปนั่นเองนะครับผม แต่สำหรับผมผมติด Speed Up Kill นะครับผม เพราะผมอาจจะเล่นใน เอ็ม พี เนาะ อย่าลืมนะครับ เล่นใน บี อาร์ ติดตั้ง เอ็ม ไอ พี Extended Light Barrel หรือ โอ ดับเบิลยู ซี Marksman นะครับผม ซึ่งผมค่อนข้างจะแนะนำแค่ เอ็ม ไอ พี Extended Light Barrel ก็เพียงพอแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็ครบทั้ง ห้า ชิ้นแล้วนะครับผมสำหรับการแต่งตัวปืน Echo นะครับ ต่อไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ gameplay แล้วนะครับ เราก็ไปดูกันดีกว่าเนาะว่าพอไปเล่นจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูพร้อมกันเลยนะ เพียงโอเคครับผมเจอห้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อืมอืมอืมนี่นะครับผม อู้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  เนี่ยนะครับมันทำให้เรามีกระสุนมากขึ้นในการเข้าปะทะอย่างต่อเนื่องต่อได้นะครับผมนี่เห็นไหมฮะ ถ้าสมมติมันเลยระยะเราก็พยายามอ่าอย่าเพิ่งออกไปเต็มตัวนะครับผม โอเคครับ อุ๊ย โอ้โห โดนยิงหลังนะครับผม อันนี้ผมพลาดเองนะครับ ไม่เป็นไรนะ โอเคครับผม เหมือนศัตรูจะอยู่ตรง C นะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็มีเหมือนกันผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนละกันนะครับผม ฮะ เป็นไปได้ยังไงวะ ไอ้บอส เองเกินคนจริงๆ ยอมใจจริงๆ อุ๊ย เดี๋ยวนะครับ โอเคครับผม โอเคครับ โอเคครับผม เนี่ยนะฮะ คือ <laughs> กระสุนมันไม่เพียงพอต่อการบวกจริงๆนะครับผมถ้าเราไม่ติดตั้งแมกกาซีนมาเนาะ อันนี้เราต้องเข้าใจด้วยนะครับ เพราะว่าศัตรูรู้สึกจะเผื่อระยะแล้วนะครับผม <laughs> เขาเผื่อระยะแล้วอ่ะ ไม่ ไม่ให้แบบเข้ามาใกล้เกินไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม งั้นเราก็คุมพื้นที่ในจุดที่เราสามารถคุมได้นะครับผม โอเคครับ ตาเอว กำลังจะบอกตาเอเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ อุ้ย โดน อี เอ็ม พี ฮะ ยิงมาจากตรงไหนอะ โอ้โห จังหวะที่ ผมหันไปอะนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อุ้ย บอทเอ้ย บอท เองเกินคนเกินไปแล้วนะครับผม บอทโคตรเกินคนเลยนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ มาต่อที่ครึ่งหลังนะฮะ เขามีโอกาสที่จะชนะผมได้อยู่นะครับผม เอาจริงๆแล้ว นี่แน่ โอเคครับ คราวนี้ผมต้องดูว่า โอเคครับ อู้ เขาเห็นแล้วฮะ เขาเห็น เขาเห็นผมละ สิ่งที่ผมทำได้ในตอนนี้คือ พยายามยื้อนั่นให้ได้มากที่สุดนะครับผม เพราะเขาทิ้งสเปซมาแล้วนะ นั่นไงฮะ คือ คิดว่าเขายังหันหลังอยู่นะครับผม ถ้าเจอแบบนี้ผมแนะนำว่าให้พกระเบิดไปนะฮะ มันจะช่วยได้เยอะเลยนะ โอ้โห ยอมใจจริงๆนะครับผม คราวนี้ปัญหาคือผมไม่ได้พก อี เอ็ม พี มาด้วยนะครับ มันก็เลยจะเป็นข้อเสียไปนะครับผมในตอนนี้เนาะ ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค นะครับ เนี่ยนะฮะ จะเห็นได้ว่าเขาเริ่มออกห่างผมเรื่อยๆแล้วนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ เราก็พยายามยึดพื้นที่ในส่วนของเราให้ได้มากที่สุดนะครับผม โอ้โห โอเคฮะ โอเคครับผม โอ้ชิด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  โอเคครับ โอเคครับผม โอเคครับ โอเคฮะเขา อี เอ็ม พี ไปเนาะไม่เป็นไรครับ นี่แน่เซอร์ไพรส์นะครับผม ถ้าจังหวะไม่ถึงก็แนะนำว่า ให้สไลด์ไปเลยนะครับ มันจะช่วยได้เยอะเลยนะ หรือ Gravity Spike ก็ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผม โอ้ย โดนบอทยิงจนได้นะครับผมไม่เป็นไรนะ โอเคครับ โอ้ยเราเราติดสโลว์ด้วยนะครับผม โอเคครับ เขินเลย <laughs> ก็จะเห็นได้ว่าผมพยายามจะเข้าปะทะเรื่อยๆนะ ซึ่งถ้าเป็นในระยะประมาณนี้ใกล้ๆนะผม ระยะ damage มันมันไม่ได้ส่งผลอะไรเลยนะครับ เพราะงั้นผมเลยไม่แนะนำให้ติดตั้งอ่ะเนาะครับ ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของ gameplay นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าการแต่ง Echo ในรูปแบบนี้นะฮะ เราเข้าปะทะอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผม เพราะว่าหนึ่งเราวิ่งไวขึ้นจาก speed up kill ด้วยนะครับ และอย่างที่สองเนี่ยเรามีจำนวนกระสุนที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ มันทำให้เราสามารถบุกได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปแต่งกันดูนะครับผมแล้วมันเป็นยังไงอะไร แล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมว่าเอาไปใช้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะครับ หรือว่าจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าเอาชิ้นนู้นออกแล้วมาแต่งชิ้นนี้อะไรยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ถือว่าแชร์ประสบการณ์กันนะครับผม ก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ เจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมทุกคน บ๊ายบายนะครับ Adios เพียง